สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับสาวสมศรีพาเลาะคือเก่าเด้อจ้า เห็นบ่ มื้อนี้มาเก็บของอีกแล้ว มื้อนี้โกช้างโชคดีหมานๆ ได้เหล็กตั้งเป็นกองๆ เลยนี่ พี่น้องเห็นบ่ ได้เหล็กเป็นกองเลย มื้อนี้ก็ต้อนรับสาวศรีสะเกษคือเก่า หยุดหลอดตามอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้รถมาคันเดียว เพิ่นบอกว่าคนเก็บของเก่าเพิ่นบ่พร้อม เพิ่นก็เลยมาให้คันเดียว กำลังเก็บเลยนี่พี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อน แดดฮ้อนฮ้อนเด้อจ้าเด้อ บรรยากาศในมื้อนี้ ได้อีหยังเนี่ยน้อนี่นะ ทีมงานเห็นบ่จ้าพี่น้องเห็นบ่ หนึ่ง สาวศรีสะเกษ โกช้าง สอง สาม บ่าวแดง สี่ สาวพลอย ห้า สาวสมศรี สาวสมศรีก็ได้เก็บไปแล้วพักหนึ่ง ก็ได้ออกมาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะจ๊ะเนาะ นี่คือการทำงานเด้อจ้ะเด้อ แฮ่งใกล้สิสิ้นปีแล้ว แฮ่งแต่เงินทองก็จะแม่นหายากคัก ให้ถูกแต่ปีนี้เด้อ ปีหน้าขอให้รวยๆ ถ้วนหน้าทุกคนเด้อจ้ะ ปีนี้ผ่านไปซะ ปีหน้าให้กล่าวคำว่า สวัสดี ปีใหม่มีชัยมีโชคลาภ มีเงินมีทอง สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน ปีเก่าผ่านไป แต่บ่ทันได้ผ่านไปดอก มาเฮ็ดงานเจ้าเวียกเจ้างาน ได้อีหยังเนาะ ได้นมให้หมาบ่ ได้อีหยังก็เอาไปให้น้องหมาเนาะ สาวศรีสะเกษได้นมสองถุง สิเอาไปให้น้องหมาอยู่บ้าน เลี้ยงหมากำพร้าไว้ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งเด้อ ได้อีหยังแหน่ที่นี่ อหย่างน้อนี่ในสอบสาวพลอย โอ้ อาหารอีหยังนี่ อาหารหมูบ่ หืแบบนี้เขาเอิ้นอาหารอีหยัง
น้องหมูจ้า
อาหารหมูบ่
อาหารหมู
อาหารหมู ผู้ใดมีหมูเนี่ยนี่เอาไปเลี้ยงเอาไปให้หมู
เอาไปดักปลา
สาวศรีสะเกษ เจ้าได้อาหารหมู
ปลาไปเลี้ยงจิ้งหรีด
ฮะ
เลี้ยงจิ้งหรีดได้
อาหารหมูนี่เลี้ยงจิ้งหรีดได้เพิ่นว่าแม่นอยู่อาหารหมูหน่อยบ่นี่ โอ้สาวสมศรีก็เพิ่งรู้ว่าหัวอาหารหมูนี่เอาไปดักปลาซิวบ่ยาย
ปลาซิวดัก
เอาไปดักกุ้งดักซิวได้โอ้ พี่น้องสาวสมศรีเพิ่งรู้ว่าหัวอาหารหมูนี่เขาใส่ดักกุ้งดักซิวเนาะจ้ะนี่สาวศรีสะเกษ เราได้เราบอกว่าเราสิไปดักกุ้งดักซิวเด้อจ้ะเด้อนี่นี่จ้ะ
หมูนุ่มมันจิ้งหรีดมาก
แมนบ่สาวศรีสะเกษ โชคดีได้อาหาร หมู เราสิเอาไปดักกุ้งดักซิว
ลงคลองเนาะ
นี่
ลม
โอ้ผ่านได้บักหลายเด้จ้ะนี่เห็นบ่
หนาว
ใส่ได้อยู่นี่บ่ท่านบ่มีความชื้นเลยนี่จ้ะ หัวอาหารยังมาใหม่ๆเลยนี่หลายถุงเขาแพ็คมาให้บักอย่างเรียบร้อย นี่จ้ะพี่น้อง สาวศรีสะเกษจะเอา หัวอาหารหมูไปดักกุ้ง ดักกุ้งดัก
บักฮอนแล่น
ปลาซิว
บักฮอนแล่น
ได้อะไรอีหลาว ได้มะละกอฮอนแลนด์ มะละกอสุก ได้ก็เอาเม็ดไปเพาะก็ได้ตัว
แม่นอันนี้ไปเพาะมัน แต่ตั้งแต่หน่วยยาวๆไปเพาะบันหาออกมาหน่วยบุญ
เอา
บ่ทัน
บักฮุงซุมือใกล้เบิดตัว
แม่นไกลทั้งที่เขาไปขายในตลาด
นี่แหละคือการทำงานก็ได้เว้าได้คุยกันเนาะจ้ะเนาะ บ่ เครียดบ่เคยซีเรียสถึงอากาศจะร้อนเนาะจ้ะเนาะ เอาอันนั้นให้บ้าแดงไปเผาเอาเป็นเหล็ก
5 บาท
โอ้ยอย่าเถียงกันเถอะลูก เถียงหมาจรจัดในบ่อพี่น้องหลายหลายเด้อหมา เพิ่นเอามาปล่อยไว้ ไม่มากินอาหารในบ่อนี่บ่อึดบ่อยาก คุณนะ ก็สิเผาก็ประมาณนี้ละ ได้สี่หาสอบแล้วล่ะก็เลยออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนี่ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ สาวสมศรีทำงานด้านนี้
น้ำโคกเอ้ย
ฮะ
นับวัน ทำขวดมาเล็กนัวขวดละ5 บาท ขวดละ10 บาทเอง
สาวพลอยว่าโคกน้ำโคกทุกมื้อนี่ จะแม่นเฮ็ดมาขวดหน่อยคัก จากที่ว่าขวดละ10 บาทก็สิเฮ็ดขวดใหญ่ๆบัดนี้ก็สิเหลือขวดน้อยๆเศรษฐกิจซุมื้อนะลูกเนาะ บ่ว่ากัน เจ้าเขาที่ละแห่งอากาศร้อนเนี่ยใส่
เนี่ย
เพิ่นนะขวดน้อยๆนึง สาวศรีสะเกษเราบ่ซีเรียสดอกเราได้หัวอาหารไปดัก กุ้งดักปลาซิวปีกายเราก็หาเด้อ จนว่าได้เฮ็ดปลาจอม มักคักละหา ปูหาปลานะ เห็นมันก็พอได้กินอยู่ ปื้ยกระดาษลัง สาวพ่อยเก็บกระดาษลังนำบ่นี่
ตากไว้
ตากไว้ก่อนบ่ทันได้เก็บ
ไม่รู้ทันฝนไหมถ้าไม่ทันก็
สิเอาฝนมาแต่ไสล่ะลูกเอ้ยเบิ่งยาบรรยากาศยาผักบุ้งป่านั่นแหละจ้ะที่ สาวสมศรีพากันเก็บ ยามมื้อแลงก็พากันเก็บผักบุ้งนั่นแหละ เอาไปผัดกิน กินเพื่ออยู่ บ่ได้อยู่เพื่อกิน เกิดมาแล้วก็ต้อง สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ อย่าไปหาโทษพ่อโทษแม่ว่าเกิดมาจน มาลำบากคิดจังใดได้ โอ้ยอย่าแย่งกัน นั่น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 มีแต่โตเก่งๆ เสียงหมาพี่น้อง คันตัวหนึ่งบ่ชนะตัวหนึ่งก็บ่ยอมแพ้ ต้องปล่อยจังสั่นล่ะต้องมีตัวหนึ่งแพ้ตัวหนึ่งชนะเด้อจังสิอยู่ จังสินั่นกันได้เบิ่งแหน่พุ่นเต็มเบิดพุ่นน่ะ ยังมีน้อยๆอีกนี่ย่างอยู่นี่เห็นบ่จ้ะพี่น้องนี่นี่ย่างอยู่นี่นี่ ย่างอยู่นี่ตัวนี้เขาก็เพิ่งเอามาปล่อย นี่รอดแล้วนี่ หลายขนาดเลย
เตี้ย
มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เว้ยพุ่นน่ะหากินไป
กินกุ้งดู
หายกุ้ง
นั่นน่ะ
เออนั่นน่ะกุ้งลูกกุ้งนั่นนั่นนั่นดิพอเห็นกุ้งบ่ กุ้งใหญ่กว่า หมาอีก พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่หลายหลายเลยยามมื้อแลงแฮงคัก ว่าติดอยู่ดอกคือจัก30พุ่นน่ะพุ่นน่ะนอนกินอยู่น่ะ
ก็เราเขี่ยไปลมมันตีกลับนะแรงนะ
พอเฮาเคลียร์ไปลมกระโตกกลับ มื้อนี้บ่ต้องเอาหลายดอกเอาผู้ละ4-5ปุ๋ยก็พอแล้ว ได้แล้ว ได้เท่าใดก็เอาตัวมาแล้วสาวศรีสะเกษว่าแฮงมาแต่เช้าพุ่นเจ้า ว่างรอบจักมือรอบนี่ ฮะ
สามมื้อ
3 มื้อ
มื้ออื่นก็บ่แม่นโรงงานปิด
<laughs> มื้ออื่นโรงงานปิดเนาะ มื้ออื่นเขาเลี้ยงอันนั้น โรงงานส่ง โรงงานรับซื้อปาล์มมื้ออื่นปิด เขากับประจำทุกปีของเขานั่นล่ะเขาเลี้ยงลูกน้องเขาทำบุญ โรงงาน
22
เขาเปิดวันที่22
จะเริ่ม
วันที่23พุ่นละจังเฮ็ดงานแล้ว เออบ่เป็นหยังดอก 2-3 มื้อนี่คันบ่มาลงเหมืองก็ไป ได้หัวอาหารก็ไป ดัก กุ้งดักลูกกุ้งลูกซิวนั่นตัว หัวอาหารก็เจ้าก็ได้แล้ว ดึงเขานั่นนะ เบิ่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหมเป็นตาล่ำตารวยคัก งานจังสิผู้ใดสิคิดว่าสิได้มาอยู่ในสภาพนี้ สิได้มาเฮ็ดอันนี้ก็ได้เฮ็ดโอ้ แต่ก่อนขี่รถผ่านนี่โอ้ย แต่เหม็นคักแต่ซุมื้อนี้ บ่ได้ดูถูกแล้ว งานนี่ล่ะเป็นงานที่ว่า เฮ็ดให้ ได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะ ขาดสนเงิน400-500ก็มาเก็บมื้อหนึงก็พากันเอาไปขายเอา พอได้ซื้อกินไปก่อนไป อิหยังก็ลูกสาวพ่อ อะไรเหรอ บ่แดงบ่เอาดอกแล้วบ่เอาดอกกระป๋องน้ำเกลือ สกรีนแล้วก็บ่เอา
กรีน
สแกเอ้ยสกรีนเบาแดงบ่เอา พุ่นน่ะเห็นบ่นี่ออกมาอีกแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะนี่อีกกลุ่มหนึงเลยนั่น พุ่นน่ะ นี่อีกกลุ่มหนึง บรรยากาศเนี่ยนี่ ขยะก็สิเริ่มเต็มอีกแล้ว เมื่อเช้าเทศบาลก็มาถ่ายรูปแล้วว่าสิเอาแมคโครมาลงบ่โดนดอกน่าว่าสิก่อนปีใหม่อยู่ดอก คือ แมคโครสิได้ลงมาลื้อในเหมืองนี่จ้ะ มาอ้าว กูโยนใหม่แล้วมาเอามาเจ้า ยังบ่หลายดอก
บอกว่าเอา
ต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างฝ่าวในอากาศมันร้อน เพราะว่าของเที่ยวเดียวหนึ่ง ฝ่าวเก็บฝ่าวแล้ว แล้วจักหน่อยนี่ก็พากันไปลองทดลองมึงเป็นหยังทดลองเอา หัวอาหารไป ใส่ เขาดักแบบใดใส่สะดุ้งบ่ยาย เขาเอาใส่สะดุ้งบ่
ใส่สะดุ้งก็ได้ใส่ในไอ้นั่น ก็ได้
ใส่ในกระบอกก็ได้หัวอาหารใส่ในสะดุ้งก็ได้
ใส่ในขวดก็ได้ดักใส่ขวด
ดักใส่ขวดก็ได้
ของหามเฮ็ด
เออ
ว่าในบ่อเจ็บวอนน่ะเนาะ
ในบ่อเจ็บพ่อนั่น กุ้งหลาย เอ้าโก้ยกออกมาก่อน นี่แหละค่ะพี่น้องในการทำงานของ ทีมงานสาวสมศรี เนาะค่ะเนาะก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ เห็นบ่พากันเฮ็ด งาน ก็เก็บเอาอยู่แบบนี้แหละ ของราคาของมีสินใหญ่ๆนั่นก็บ่ค่อยมีมาดอก ก็สิเหลือเป็นเศษเป็น ขวด มาฮอดก็ กว่าสิผ่าน ช่วงนี้รถในบ้านเขาไปซื้อเขาให้ราคาของในบ่อก็เลยบ่ค่อย มี ปานใดเนาะจ้ะเนาะมีคนไปตัดราคาให้ราคากัน เจ้านี่ให้ อีกราคาหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งมาหลังก็ว่า เจ้านั่นให้แพงกว่าก็ขาย แกงชิงแกงแย่งกันเนาะจ้ะเนาะ การทำงานก็ได้การหากินก็ลำบากไว้หนา คันเฮ็ดงานอาชีพเดียวก็บ่ค่อยพอบ่ค่อยทันก็ต้องเฮ็ดสองอาชีพเสริม นอกจากตัดปาล์มแล้วก็พากันมาหาเก็บของเก่าในบ่อในเหมืองนี่เด้อจ้ะเด้อ มื้อใดไปตัดปาล์มก็พากันไป จังสาวพลอยนี่ก็ไป2-3มื้อช่วงนี้ปาล์มบ่ค่อยมีหน่วย2-3มื้อไปเก็บปาล์ม ว่างอีก2-3มื้อก็ได้มา ลงในเหมืองนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าสาวสมศรีกับบาแดงกับโกอยู่ในเหมืองประจำ บ่ได้เฮ็ดงานอื่นเสริมสาวศรีสะเกษกับสาวพลอยเฮ็ด งานอื่นเสริม ไปนำ พออย่างเดียวกับบ่ทันบ่พอ ใส่สิโรงเรียนใส่สิ ค่าน้ำค่าไฟ ใส่สิกิจวัตรประจำวันค่ากินค่าอยากอีกโอ้ยหลายอย่าง ต้องสู้ๆกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ อีหยังอีกบุญนั่นน่ะ
หยัง
ไม่รู้อะไรรากอะไร
ต้นไม้
ต้นใหม่ต้นน่ะลูก
ต้นตะไคร้รากตะไคร้
ผู้ใดเขาให้ เขาปลูกตะไคร้จังซั่น
รากตะไคร้เอามาทิ้ง
ซ้ำนี่กันเด้อพี่น้องฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์สาวสมศรีพาเลาะในเด้อจ้ะ มีอิหยัง จังใดกะคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ซ้ำนี่กันเด้อจ้า
หมีขาหมีหมี
พบพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย